การที่จะออกมาชุมนุมนะครับท่านต้องไปดูว่ามันมีอะไรที่ท่านสามารถทำได้ตามกฎหมายอะไรที่มันจะสุ่มเสี่ยงกับการกระทำความผิดต่อกฎหมายและมันเป็นการกระทำที่มันไปละเมิดกับสิทธิส่วนบุคคลของการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนคนอื่นเขานะครับตรงนี้ก็ท่านน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับถ้าท่านไม่ไปกระทำความผิดมันก็จะไม่การที่จะต้องมีไปรับหมายเรียกหรือว่าไปไปไปประสบปัญหาการถูกออกหมายจับในอนาคตนะครับก็อยากจะฝากว่าเจ้าที่ตำรวจเราก็ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่เรามีต่อไปครับ โดยหลักการเจ้าที่ตำรวจก็คงต้องปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายไปเพราะถ้าเราไม่ปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยเราก็จะตกเป็นเป็นผู้กระทำความผิดเองนะครับเนื่องจากว่ามันมีในส่วนของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แต่นั่นคือเป็นหลักการครับในทางปฏิบัติแล้วท่านได้ให้เจ้าที่ตำรวจนั้นอดทนอดกลั้นนะครับยึดคติพจน์ของตำรวจให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนเฉพาะน้องๆให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดนะครับ